อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์นะคะ
โบเป็นตะเบา ถ้าพูดแล้วต้องแปลไทยเป็นไทย ประสัมภเตสุโภเคสุ ปัสสวัสสติวโมทะเล เขาพึงเป็นผู้มีอำนาจแผ่ไป ในโภคทรัพย์ของคนอื่นที่สะสมไว้ด้วยความบันเทิงใจ ต้องแปลไทยเป็นไทย มีอำนาจแผ่ไปในโภคทรัพย์คนอื่นที่สะสมไว้ด้วยความบันเทิงใจอย่างไร เขาขายเลขขายหวย พ่อใหญ่สางคอยขายเลขจะว่าเอาหนุขอยว่าพนะ เอาให้คอยเนี่ยนะสี่บาทห้าบาท หมอขายเลขเนี่ย มันไม่ได้ขายอย่างให้เขาถือ มันอยากให้เราซื้อเฉยๆมันเสียไปสะสมทรัพย์ เรียกว่าสะสมไว้ด้วยความบันเทิงใจคือซื้อมาเถอะเขาแห้งได้หลายที่ใหญ่แต่หมอนี่มีบุญได้ปะเนี่ย ซื้อเลยในหัวก็ถือ นั่น นี่แหละผมเพิ่งมีอำนาจแผ่ไปในโภคทรัพย์ของคนอื่นที่สะสมไว้ด้วยความบันเทิงใจ พอยายสางซื้อถือถือเดียวเขาโกงหมด ไปใจเรา แต่บุญเราไม่มี แต่ที่บอก นี่บุญบุญบุญตัวนี้อย่ามองข้ามนะ เมื่อกี้อ่านหนังสือพิมพ์ ลูกจ้าง โรงงานแหนมโคราช ซื้อ หัวบดินนายก แจ็คพอไปตั้งยี่สิบสี่ล้าน แต่ไปยังสร้างเธอวงได้เนาะคือจะคำถามเนาะ ถามว่าเป็นไปเพราะอะไร <coughs> ถ้ามีโอกาสจะพูดเรื่องนี้ให้ฟังเขาถูกเพราะอะไร แต่เวลาเวลานี้มันไม่พอดอกมันเมื่อย มันหนักหัวเรา อันนี้ มนุษย์ โสภคยังปชติ เข้าถึงความผู้มีส่วนดีของความเป็นมนุษย์ หมายความว่าคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ต่อมาอีก กลุ่มที่สาม บางคนบางหมู่บางเหล่าบางคณะ ก็หมู่นี่แหละนางสลายในน้ำกันนี่แหละวันมืออื่นดัก ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วทำบุญ เพื่อให้ทาน มีประมาณยิ่งบ่เป็นพอประมาณได้เป็นมีประมาณยิ่ง อธิมัตตกัง ทานมยังกตังโหติ อธิมัตตกังศีลมยังบุญกิริยาวัตบุญกิริยาวัตถุกตังโหติ ภาวนานาพระสมบัติ ให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่ง ภาวนาไม่เคยกระทำเลย โปรดสังเกตตั้งข้อสังเกตไว้เลย สามกลุ่มแล้วยังไม่เคยทำภาวนาภาวนาเลย มันเป็นอย่างหนอให้จะไปแค่นี้บริเวณกันเพราะว่า ความพร้อมไม่พอ เพราะอันนี้เป็นภาคปฏิบัติแล้วความพร้อมไม่พอ ไม่พอยังไงเดี๋ยวจะเล่าฟังกัน กลุ่มนี้ เมื่อแต่การทำลายขันธ์สิ้นชีวิตในโลกนี้แล้ว ได้เข้าถึงความเป็นผู้มี เป็น หมู่แห่งเทวดา ให้เรียกว่า เทวนิกายโย อุปชเตเข้าถึงหมู่เทพในการเป็นหมู่เทวดา เทวดาธรรมดา คุณภาพชีวิตของเทวดา ต้องดีกว่าคุณภาพชีวิตของมนุษย์ระดับเศรษฐี ระดับพระเจ้าจักรพรรดิ จะมั่งคั่งพร่ำพร้อมด้วยอำนาจและความรักแค่ไหน ก็สู้เทวดาธรรมดาไม่ได้ พระเจ้าจักรพรรดิ จะปกครองโลกทั้งโลก ก็ไม่มีอายุยืนที่จะเสวยสุขเย็นโลกนั้นได้ถึงพันปีถึงหมื่นปี ไม่บอก แต่เทวดา ถ้าเขาถึงชั้นดาวดึงส์ หนึ่งร้อยปีของมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันที่นั่น เหตุใด คุณภาพชีวิตมันจะมีกำลังกำกำไรตรงนี้กำไรตรงที่เวลา ที่ว่าอายตถังสุขินตระยัง จงทำบุญชนิดที่มีความสุขเป็นกำไร ทานันจะสมัจจริยันจะเมตตาจิตจะภาวะเจคือการให้ทาน การรักษาศีล กายวาจาใจให้ปกติสงบสง่างามไม่เบียดเบียน และฝึกพัฒนาจิตให้ประกอบด้วยความหวังดีปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์คือเมตตา สามอันนี้จะจะทำให้เกิดความสุขเป็นอะไร เราคิดไม่ออกกำไรผีบายจะได้นอนทำบุญไปไม่ได้เบิดเงินนะ บ่ถึงเลขจะเทียบผมมองไปพื้นกำไรทางมองไปอาจจะบ่ถึงเลขผมไม่บอก ทานกับทานใจใจไม่เสียใจกับบ่มีบ่มีแล้วดีดีพุ่น กำไรมันจะพุ่น เมื่อแต่การทลายขันธ์แล้ว เข้าทั้งเทพในกายชั้นดาวประดึง ในเทพในกายชั้นดาวประดึงนั้น หนึ่งพันปีทิพย์ และปีที่จะมีสิบสองเดือนทิพย์สิบสองเดือนที่จะมีสามสิบวันทิพย์ วันทิพย์นั้น หนึ่งวันเท่ากับ หนึ่งวันหนึ่งคืนเท่ากับร้อยปีของพวกเราในโลกมนุษย์ กำไรมันตรงนี้ มันใช้เวลาที่เสวยความสุขมากกว่าพระเจ้าจักรพรรดิเป็นไหน คุณภาพชีวิตของเทวดาต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่ามนุษย์ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็มาได้เสี้ยว นะ เอกมตังโสรสะ โสรสิง ไม่ได้ส่วนหนึ่งที่สิบหก ไปยังจะเอาสิบหกมาเที่ยว อย่าไปตีเลยได้ตัวครับตัวปังเอ้ย เอาไม้มาผ่าซีกในสิบหกซีก แต่ละซีกมาผ่าอีกสิบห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 กเถื่อคุณเอาไปไม่ทำไม่ได้ส่วน หนึ่ง ที่สิบหก เสี้ยวที่หนึ่งที่สิบหก ความสุขของมนุษย์จะสุขขนาดไหนไม่ได้หนึ่งเท่าที่สิบหกเสี้ยว ของเทวดา เอามาดูมาดูกลุ่มสุดท้าย บางหมู่บางกลุ่มบางเหล่าบางคณะเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ได้ทำบุญคือความดี ด้วยการให้ทานรักษาศีล ยิ่งกว่ายิ่งเมื่อกี้นี้ มีประมาณยิ่งกว่านี้มีประมาณยิ่งกว่ายิ่ง อดิเลกัง ทานมยังบุญกิริยาวัตถุกตังโหติอดิเลกังศีลมยังบุญกิริยาวัตถุกตังโหติ ภาวนานาพระโสภเตคือเก่า ให้ทาน มีประมาณยิ่งกว่ายิ่ง รักษาศีลมีประมาณยิ่งกว่ายิ่ง ภาวนาไม่เคยกระทำเลยคือเก่าเป็นยังบ่เหตุสุดในกระไร เมื่อแตกการทำลายขันธ์แล้ว สิ้นชีพจากความเป็นมนุษย์แล้ว เขาได้เข้าถึงความเป็นเป็นใหญ่ในเทวดาทั้งหลาย รัชชัมปีทิเพสุ สัพพเมเตนะลพติ เขาจะได้ได้รับสิ่งนั้นคือได้เป็น ผู้ยิ่งใหญ่เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลายคือเป็นหัวหน้าเทวดาเป็นราชาแห่งเทวดา แสดงว่าหัวหน้าเทวดาต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเทวดากระจอกธรรมดาแม่นบอก เหมือนนายกรัฐมนตรีเหมือนรัฐมนตรี เหมือนพระเจ้าอยู่หัวต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าพวกเราอันนี้ก็คือหัวหน้าของเทวดาจะมีคุณภาพได้ดีกว่าเทวดาธรรมดา นี่อย่าบอกให้วันนี้คือบุญนะบุญ ถามว่า ทำไมหนอจึงไม่ทำภาวนา ที่พูดมาในสี่หมู่วันทำภาวนาเจ้าคน แต่วันนี้บุญกฐินของพวกเรา ครบ ปุญญสโมทาน ประชมลงแห่งบุญ ให้ครบถ้วน ทานก็ให้ ศีลก็ได้รักษาภาวนาก็ได้เจริญ มันจะไม่ได้หลายไปขึ้นมามันจะบอกพญาสาง ทีนี้คือมาดูคือมาดูบุญกฐินเรา ความจริงกฐินนี่นะ เป็นเรื่องสังฆกรรมของพระ โดยมีวัตถุประสงค์จุดมุ่งหมาย พุทธ ประสงค์พุทธเจ้าของเราประสงค์ให้กฐินนี้ เป็นเบ้าหล่อหลอมความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่พระภิกษุ แล้วเป็นยังไงแล้วตอนมามามากลายเป็น กิจกรรมมันเป็นบุญของทายกทายกาของวาสกวาสิกา พระเกิดจะไม่รู้เรื่องอะไร เรื่องกฐินนี้ พระพุทธเจ้ามุ่งหมายมากคือให้พระในสามัคคีกัน เมื่อออกพรรษาปั๊บ ไม่ให้รีบหนี แบ่งไว้หนึ่งเดือน ต่างคนต่างไปแต่ให้กลับมาพบกันที่วัดเนี่ยนะ ไปหาผ้า ได้คนละคืบละศอกละแขน คนละเม็ดละหลาละเม็ดหลาเป็นผู้ก็ได้ มาถึงวัดแล้ว แต่ต้องเป็นพระห้าลูกขึ้นไปนะธรรมคี เมื่อมาถึงวัดแล้วเอาผ้าเหล่านั้นมาเย็บมาเย็บต่อกัน เอาไม้มาขึง การที่ขึงไม้ใส่ผ้าขึงผ้าสมาเรียกว่ากฐิน มาเรียกว่ากฐินนะกฐินนะฐารกิจคือเอาผ้านี้ไปขึง ให้มีคำหนึ่งเข้ามาปนคำเขมร พรุ่งนี้เราก็จะพูดกล่าวคำถวาย ถวายผ้ากฐิน เมื่อรับแล้วจงกรานกฐินด้วยผ้านี้เพื่อว่าเห็นไหมบอก อะไรคือกรานกรานการ กอไก่รอเรือสระอานู พระเองโอ้จะไหนว่ารัวกลางกันคือได้วันกันสิ กล้าเนี่ยเป็นภาษาเขมร ฮะหาเมื่อคือเอาหาในเด้อไปขึงเห็นจีวรเด้อเขมร บอกว่ากลาน เพราะประเทศเขมรเนี่ยเขาเจริญก่อน ในเอเชียของเราเนี่ยตะวันออกเฉียงใต้ไม่มีใครเกินเขมร อารยธรรมเขมรเจริญมากครอบครอบคลุมไปทั้งหมดลุ่มแม่น้ำโขงลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ถ้อยคำสูงๆเรื่องมันใช้เป็นของของเขมร อย่างคำราชาศัพท์ขเนยหมอนนี่ภาษาเขมรเนี่ยขเนย เสวยกินนี่ พระราชาทรงเสวยพระกยาหารนะตอนนั้นเขมรเขมรเนี่ยเสวยนะ แต่ว่าธรรมดาบอกเขมร มันดีอันนี้คู่ฉันนี่กับเขมรนี่ อันจักหันนี่กับคู่เขมร นี่นี่ไม่เอิ้นโยมได้พอไม่ออกเลยโยม กับคู่เขมร เขมรเอิ้นเจ้าของว่าขยม แต่เหมือนพระเรียกตัวเองว่าอาตมา ปฏิฆาถามไม่โยมสิมันถามพระอาตมาสิไปเลย พระสิไปเลยก็ดูว่าดู อาตมาอาตมามันใส่นอก นี่ เราจะงงเลยว่าพอออกในคือมาถามสินอก ทีนี้เขมรเรียกตัวเองว่าขยม คือตัวเราในกระผมเนี่ย พระได้ยินว่าชื่อว่าคนนั้นชื่อว่าโยม โยมมันใส่นอกเลย ไม่ใช่สั้นกว่า เราใช้ภาษาเขมรมากกลานพระกลานกลานกฐินด้วยผ้านี้นั่นคือคำเขมร เมื่อเราเลยเอาผ้าในเด้อไปตัดไปกาไปตัดไปยิบให้เป็นผ้าเด้อแต่ที่นะ เมื่อได้ผ้ามารวมกันแล้ว ก็เอามาเย็บ ถ้ามัน ไม่สะอาดก็ซักวันนั้นให้มันแห้งแล้วก็ตัดวันนั้น แล้วมาเย็บเอามาขึงขึงสมัยสี่เหลี่ยมเรียกว่ากฐิน พระท่านได้ได้คำไปไปสะดึงว่า สะดึงก็กฐินในคำเดียวกันไปว่าไม่ขึงผ้า สมัยโบราณถ้าทำกฐินเนี่ยเนี่ยเพื่อได้เฮ็ดไม้สี่เหลี่ยมมันได้เป็นว่าในนี้ลืมหรือบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่มาดอกบ่จำเป็น กฐินเป็นเรื่อง ที่พระเจ้าปรารภความสามัคคีของสงฆ์ไม่ให้รีบร้อนไปไหน เดือนเดียว ตั้งแต่วันเพ็ญเดือนสิบเอ็ดถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ให้พระแยกกันไปหาผ้า เกินนั้นไม่ได้เดี๋ยวไปหาแต่ผ้าเบิดปีบ่ได้เห็นนั่งสมาธิภาวนาบ่เห็นไปหาแต่ผ้ามายิบยิบแล้วจะไปหาขายเพื่อนนั้นคงไงหาเงินไป เพื่อว่าแหงว่า เวลาศาสนาจะเสื่อมพระธรรมจะสิ้นไป ไม่ยิ่งจะหาผัวจะหัวจะหาเงิน ถ้าซื้อมันมากๆไม่ยิ่งทั้งหลายสิบ่มีผัวเจ้าหัวสิบ่มีวัด กุ้งตัวเดียว มีกินหัวผัวกินหางทางกาไว้กินมืออื่นกระดูกขาไว้กินมือหื้อ หมูกุ้งไม่เบาไว้คือตัวใหญ่ครับ เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่ดีๆเป็นไปได้ได้กุ้งกำกลางตัวใหญ่เท่าแขนหรือได้ตัวเนาะยังไม่รู้จักจะกินหัวเลยเขาจะกินหาง ทางกาไว้กินมืออื่นสิได้พ่อได้ยุคเข้าไป ผู้เฒ่าว่าบ่บ่เป็นเสือของแม่ในลี ไม่ยิ่งสิบ่มีผัวเราว่าผู้เฒ่าเจ้าหัวสิบ่มีวัดศาสนาพระสิเสื่อมไพ่ซอยหาเสียง บ่อึดผู้นอนลำเราหาบ่เป็นผัวเรา แล้วได้ลูกมาแล้วก็ไปจ้าง เขาฉีดยาเอาน้ำเกลือฉีดเข้าไปในมดลูกเอาเกลือไว้เอือบหมอหน่อยๆในท้องมันตายซะ พอบ่เป็นผัวแต่ผู้นอนลำเราไม่กินอะไรบ่เป็นผัวได้หน่อย ผู้นอนน้ำสี เมื่อเด็กตาย ก็มีเครื่องดูดแง่เขาไปดูดดึงออกมาคือไปจกกบเนี่ย เขาเอามาแล้วก็สับเขาไปต่อ ใส่เครื่องบดปั่นเมื่อมือเด็กกรบปานลาประดองกาย เอาไปเทศถึงเสร็จสมทำลายไปเลย ถ้าเราอยากเป็นเมย์ได้จะเป็นมวลสิ นี่เพิ่มไม่ยิ่งสิบ่มีผัว เจ้าหัวสิบ่มีวัด เจ้าหัวก็บ่อึดวัดนอน วัดบ่อวะวัดดอวัดเนี่ยบ่อึดแต่มันมีบ่อวะวัดต่อวัด วัด ข้อวัดปฏิบัติสิบ่มี วัตตะขันธกะ วัดสิบสี่ วัดคือกิจที่พระจะต้องทำมีสิบสี่อย่างเขาเรียกว่าวัดวัดสิบสี่ ไม่ใช่ว่ามีแบบ คำว่าเวลาแห่งดน ขอพูดถึงเกิดถึงเรา ท่านอนุญาตให้พระให้สามัคคีมากๆให้ทำผ้านี้ด้วยกัน เรื่องของเรื่องก็มีมีอยู่ว่า พระกลุ่มหนึ่งสามสิบรูป ออกพรรษาใหม่ๆมาหาพระเจ้า เพราะเดือนสิบเอ็ดเนี่ยมันยังมีฝนอยู่นะ เดือนนี้ยังไม่ยังไม่ชื่อว่าสิ้นฝน ฤดูฤดูหนึ่งมีสี่เดือน สามสามฤดูเป็นสิบสองเดือนสี่สามสิบสองปีหนึ่งมีสามฤดู ฤดูฝนมีสี่เดือน แต่ถ้าท่านจำจำมันจะได้ฝนสามเดือน อีกเดือนสิบเอ็ดเพ็ญเดือนถึงเพ็ญเดือนสิบสองเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นฝนอยู่แต่เป็นท้ายฝน แต่ฝนเบาแล้ว ท่านก็เลยอนุญาตให้พระไป ไปหาผ้านะ หาผ้า แล้ว มาลงกันมาทำผ้าเป็นกฐิน ครั้งแรกท่านเห็นพระพระผ้าขาด พระผ้าเปื้อนตมโคลน ลิ่งลุยตมเรื่องโคลนลุยโคลนมาหาท่าน พระชาวเมืองปาทายรัตจะมากราบมาไหว้ท่านได้เห็น เอ๊ะ ฝนมันยังไม่สิ้นเขารีบไปจนเกินไป ท่านก็ถาม ถามคำแรก พระท่านที่รูปมาถามเขาคำเดียว ถามว่าอย่างไร กาจิ ภิกขเว ขับ คำนิยา กาจิยาปนายะยาปนิยา แปลว่าพวกเธอทั้งหลาย พอทนได้ไหม พออดทนก้อมแก้มไปได้ไหม เขาไม่ได้ถามพวกเขาได้เขาแบบเขายินดีมีแห้งบ่ โผดพระเจ้าว่าถามได้เพียงคนเลย ถามว่าอดทนได้บ่ คำนิยา กาจิปนโบภิกขเว เธอทั้งหลายพอทนได้ไหม เมื่อนั้นคือบวชมันจะดีมีแห้งบวชมันกินดีอยู่ดีเด้ มันคือมูเขาบอกเลย ขี้ข้างคือว่าไปบวชว่า แต่ที่เรามันไม่ใช่ ขันขี้ข้างไปบวชนะอาจารย์ทุกคนเด้อคือตื่นตื่นโซปัญญาก็ไม่ได้สูบ ถ้าเราไปไปดีกันเนาะ พระเจ้าท่านจะท่านจะถาม กาจิปนโวภิกเว คมนิยา กาจิโวปนภิกเวยาปนิยา ภิกษุทั้งหลายพอทนได้ไหม พอเป็นไปได้ไหมพอทูสีก็เก็บมาได้ไหม พอจะอดได้บ่พันนะพออดได้บ่หันหน้า ถ้าพระบอกพอทนได้ พออยู่อยู่พอพออยู่ไปได้ พออดทนได้ถามต่อยังอะไรอะไร กาจิโว ภิกเวปนะภิกเวสมคา สัมโมสมนาอวิวาสมนาขีโรทเกภูตา อันเดมันยังปียังจะคุ้งทุปสันตาวิหรติ คันว่าว่าผลึก แนวมันเงามันอยู่นี่เนี่ยนะเลิกตะวันในหน่อย พระธานี่ เมื่อถามไถ่ ถึงความอดทนอยู่ได้ ก็จะถามต่อว่า พวกเธอทั้งหลาย พร้อมเพรียงกันดีไหมสามัคคีกันดีไหมสมัคคา สร้างโมธมานามชื่นชมยินดีด้วยกันไหมเหมือนพวกนี้ อยู่ไกลๆมาหากันด้วยความชื่นชมยินดี ชื่นชมยินดีกันไหม อวิวาทนมานาบ่พิษกันบอกกันว่า ถามต่ออัญญมันยังปียังแต่คู่ทุปลันตาวิหารติ ในตาของพวกเธอมองกันด้วยสายตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอยู่เลยหรือ สุดท้ายสรุปต่อ ขีโรทเกภูตาพวกเธอเข้ากันได้เหมือนน้ำกับน้ำนมไหม พระเจ้าไม่คือน้ำกับน้ำมัน น้ำกับน้ำมันคนใส่กับเขาได้เนาะใช่คนเดียวจะรุ่งจะรุ่งสันเรื่องมันคนละกัน เขาบอกให้เขาไปหากันได้แห่ไปจะไปทำเขาไปหาในไก่แห่แห่แต่วันนี้นี่เป็นพระเจ้าว่ามาต้อง เพื่อต้องถามหานี่ ท่านยังนะก็อนุญาตจากนี้ต่อไป เราอนุญาตให้พวกเธอเที่ยวจาริกรอนแรมไปหาผ้า แยกย้ายกันไปภายในหนึ่งเดือนนี้แล้วมารวมกันในอาบ้านภายในหนึ่งเดือนนี้วันหนึ่งช่วยกันทำ กฐินธารกิจ นั่น วัตถุประสงค์ต้องการให้พระสามัคคีกันหาผ้ามานุ่งห่มได้ผลัดเปลี่ยน ปีละปีละผืนปีละชุด เขาบอกให้เป็นหลายหลายสีได้หลายชุดได้ปีหนึ่งยังไม่เปลือง ชีวิตของพระอาศัยอยู่กับชาวบ้านต้องใช้น้อยๆพอดีพอดี กินน้อยๆกินพอดีไม่ต้องกินหลาย ให้สังคมมากๆเอาใจสังคมแต่น้อยปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของสังคม อันนี้เป็นที่มาของกฐิน ทีนี้บัดนี้ปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไป สภาพสังคมของชาวพุทธก็เปลี่ยนแปลงไป เรื่องกฐินก็เลยกลายมาเป็น กิจกรรม ที่ก่อให้เกิดบุญ แก่ผู้อยู่ภายนอกคือวาสกวาสิกาทั้งหลาย เข้ามา ส่วนมาต่าง ยังเตอร์สิบยำป้อยยำป้อน ไม่ออกพอเห็นน้ำผาพวกนั้นว่าพอดีเขาเจ้าไหนเนาะ ยังสิบยำป้อนเขาว่าแต่ก่อนพาตัวมันยิบผาเองได้ ผ่ากระถิ่นพานี้เองเอาเอามือนี่ยิบ แต่นี้เล็บเรียบร้อยเบิดหย่อนยานลงมาให้เพราะอย่าง อยากได้บุญ เนาะไผสิบอยากได้บุญเขาบุญอยากได้อยู่ หากว่าจะเฮ็ดบ่ได้เท่านั้น ขันพอได้ยังไงก็จะเอา เขาบุญนี่สำคัญมาก สำคัญขนาดไหนสำคัญเท่ากับชีวิต คำว่าตายเพราะว่าเบิดบุญเพราะว่าเนาะแม่นบ่ พอยังสามารถได้เบิดบุญบ่เรายังอยู่เด้เพราะว่าอาจจะได้บุญไม่ดีตอนนี้ เมื่อสองสามวันนี้แผ่นดินไหว ที่เมืองอิสลามบัด ประเทศปากีสถาน เขาค้นหาซากศพ แต่นี่ลงตัวได้อย่างกี่หมื่นคนที่มันตาย จำได้ไหม กี่หมื่นคน ตายไป สี่หมื่นกว่าแล้ว แต่มีวันหนึ่งคนไปคนมาพบ หญิงคนหนึ่งกับลูกบ่ตาย ยี่สิบสี่วันที่คือโทเท้าถมบ่ตาย คนละว่าโอ้ยจะเป็นเราไม่บุญเนาะบุญแล้วยังมีอยู่นั่นป่านนี้ได้บุญดิ ขันตายพอเบิดบุญ ขันรอดตายพอบุญมีพอ อย่าประมาทบุญ เข้าบุญนี้สำคัญเท่ากับบุญเท่ากับชีวิต ต้องศึกษาบุญ พวกเราคน แต่ได้ยกบุญของไปเห็ดตั้งชื่อเอา แทนเราจะมีเขาซื้อบุญสางคนนี้ <laughs> นายบุญมีพอนางบุญมาพอ นายบุญมาก นางบุญล้นนายบุญเหลือนายบุญหลาย นายบุญน้อยบุญจะคนนายบาปมากกับบุญ แสดงว่าจะได้เห็นแต่บุญนี่เนาะแต่เดียวแต่บุญไปก็แปล ยายบุญล้นยายบุญเบิดผ่าน นายบุญเหลือพอ แต่ไม่ก็ตรงเลยบุญเบิด มีเบิดมีคนบุญเทคไม่รู้แปลว่าอะไร นี่คือบุญ เพราะฉะนั้น บุญทั้งหมดเนี่ย กิจกรรมทั้งหมดเนี่ยเป็นบุญ แต่จะให้เรารู้จักบุญ ก็เลยมาพูดกันอย่างนี้แต่ก่อนบุญเคยบุญกฐินเขาจะจ้างหมอลำหมอลำ หมอลำครูหมอลำก่อนพวกห่างกันบ่เดินมุ่ง สี่สาวฟอนยังยังโอ้แล้วเนาะแต่กันถามดิ ถามถึงบุญกฐินเลยขันจ้างมาบุญกฐิน กฐินนี้มีกันยิ่งใจใดแน่ พูดต่อไปคือต่อไป กฐินน้อยกฐินใหญ่จุลกฐินมหากฐินโจละกฐินมี อะไรมีกฐินโหวตกฐินนำกฐินสมองเขาฟังแล้วมันมีคู่หูมันเปล่า มีคู่หู เรื่องบุญเรื่องกุศลคู่มือในบ่ไม่มีเลย ว่าบนนี้มันยึดใต้สมือกันเราไม่ซื้อเลย ที่มันจะบอกแก้ผ่าแล้ว วันนี้ จุลกฐินคือหนัง มหากฐินคืออะไร จุลกฐินคืออะไรถามกันไหม ผู้ตอบก็ตั้งใจตอบเขาก็ได้ของหูไปนั่งฟังอยู่เมื่อคืนก็ได้ของหู บันเทิงกันด้วยธรรมด้วยสติปัญญาสร้างปัญญาบารมี โดยเฉพาะปัญญาบารมี จุลกฐินทางคนก็ตอบทึกเถอะแล้วคนตอบไปคนเรื่องเลย จุลกฐิน กฐินน้อยบาลีว่าจุลตัวน้อย มหากฐินกฐินใหญ่ กองใหญ่ แต่อานิสงส์หลาย เพื่อกฐินนี้ได้อานิสงส์ยิ่งในพระเจ้า เมื่อว่าโจลกฐินนี้ได้ไหม โจลกฐินเด ซึ่งนี่คือต่อว่าโจลกฐินกฐินเป็นหลักเป็นหลักทอด บอกแม่นสักเถอะ เขาบอกได้ที่มือเชื่อไปนั่ง เพราะจริงๆแบบ โจลกฐินนี่สิได้บุญหลายกว่าหมู่บ่เปิดเงิน บ่เป็นเงินจะไป จอโจ จอจานสระโอ โจ ละในรอจุลา รอจุลาสระโจละกฐินโจละตัวนี้เป็นว่าผ้าผ่าในดอกซื่อๆเนี่ยกฐินนี่จะผ่า เพราะมันไม่มีบริวารมากไม่แต่ผ่าแกนหลอดกฐินแกนหลอดกฐินนั่นนะได้บุญ ลางเถื่อ เทิง ดีดฝ่าย เทิงอิ่วฝ่ายมือเดียว เบิดมือมาช่วยกันผู้อิ่วกับอิ่วผู้ดีก็ดีผู้ปั้นกับปั้นหลอดผู้เข็นก็เข็นผู้ตำก็ตำจะได้เป็นผืนเอาไปทอดเลย นั่นคือโจรกฐินมันไปลักทอดหรอกคือเฮ็ดแต่ผาลุดน แต่คงหูได้ฟังดี กฐินนี้ ถ้าจะให้ครบชุด ได้บุญอย่างที่เราพูดมาเนี่ย ได้สิ่งมวลที่พูดมาเนี่ย บางคนให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อย ภาวนาไม่เคยทำเลย เมื่อตายไปแล้วจะได้เข้าถึงความผู้มีส่วนชั่วของความเป็นมนุษย์คือคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีแต่ยังดียังได้เกิดเป็นคน กลุ่มที่สองพระพุทธเจ้าบอก ให้ทานพอประมาณ รักษาศีลพอประมาณ ภาวนาคือเก่าไม่เคยกระทำอะไร ตายแล้วได้เกิดเป็นมนุษย์ผู้มีส่วนดี เกิดในตระกูลสูงร่ำรวยมั่งคั่งพร้อมพร้อมด้วยโภคทรัพย์สมบัติมากๆอันนี้คุณภาพชีวิตดีกว่าเรา กลุ่ม ที่สาม ให้ทานมีประมาณยิ่ง อาทิมัตตกัง ทานมยังกตังหุเต รักษาศีลมีประมาณยิ่ง แต่ภาวนานาพระโสภเตไม่เคยกระทำเลยคือเก่า แต่การทำลายขันธ์แล้วเกิดเป็นเทวดายังเป็นเทวดาธรรมดาเป็นหมู่ของเทวดา คุณภาพชีวิตก็ดีกว่ามนุษย์ดีกว่าพระเจ้าจักรพรรดิ กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สี่นึกว่าจะดี ให้ทานมีประมาณยิ่งกว่ายิ่งอติเลกังทานมยังกตังหูเต อติเลกังศีลมยังเวลาวัตถุกตังหูเตภาวนา นาพระโสภติคือเก่าภาวนาไม่เคยกระทำเลย จะได้โยให้ทานยิ่งกว่ายิ่งเพื่อให้บาทหนึ่งเจ้าของสอง มุ่งหายร้อยหนึ่งเจ้าของสองร้อยมุ่งหายพันหนึ่งเจ้าของสองพันเปอร์เซ็นต์ยิ่งกว่ายิ่งไปเรื่อยๆการรักษาศีลมีประมาณยิ่งกว่ายิ่งอย่างไร มูถือศีลหาเจ้าของเอาศีลแปดให้มันโกมู มูเอาศีลแปด เจ้าของเอาหนึ่งพันมูเจ้ามูเอาวันหนึ่งคืนหนึ่งเจ้าของเอาสาม ให้มันยิ่งกว่ายิ่ง เขามูเอาสามเจ้าของเอาเจ็ด เขามูเอาเจ็ดเจ้าของเอาสิบห้า มูเอาสิบห้าเจ้าของเอาสามเดือนพวกนะ พวกนี้แต่การทำลายขันธ์แล้ว ได้ไปเกิดเป็น หัวหน้าเทวดาในสวรรค์ชั้นราชากมาวจร แต่ ภาวนาคือเกานาพระโสภติไม่กระทำเลย เพราะฉะนั้น เมื่อใจโยมทั้งหลายมุ่งบนปรารถนาบน กฐินนี้เป็นกฐินที่คนมุ่งบนจะได้บุญมาก พระอินทร์ไปถามพระพุทธเจ้า ว่าคนธรรมดาได้ไปถาม ถามพระพุทธเจ้าที่เขาที่สะกดพระอินทร์ ถามที่เขาคิดโกรธแคว้นมคธ พระเจ้ายังมีพระชนมายุอยู่พระอินทร์อยากจะรู้ว่าคนในโลกนี้ผู้ปรารถนาบุญจะทำบุญ